ครับก็ในครั้งนี้นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนภูมิพลก็ได้ร่วมกับสมาคมจักรยาน กีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับในการจัดการ จักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับครั้งที่ชิงภูมิพลนะครับซึ่งเป็นสนามที่5ถึงถือว่าเป็นสนามสุดท้ายของประเทศไทยในการแข่งจัดการแข่งขันของสมาคมนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้ร่วมกับหน่วยงานนะครับทั้งทางจังหวัดตากนะครับอำเภอสามเงาและหน่วยงานอื่นๆของ จังหวัด ตากนะครับในการที่จะมาร่วมกันในการจัดกิจกรรมที่จะช่วยในการที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่ชุมชนนะครับซึ่งในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเราก็ได้เชิญนะครับร้านค้าชุมชนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกพวกอาหารต่างๆมาบริการให้กับนักกีฬาและก็นักท่องเที่ยวที่มาร่วมในงานครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นการ สร้าง เศรษฐกิจใน พื้นที่ให้มีการกระตุ้นและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ มีคนมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของเขื่อนภูมิพลของเราด้วยครับผมครับ ครับผมก็ ประชาชนทั่วไปนะครับที่มีความประสงค์ที่จะมาใช้พื้นที่ของเรานะครับทางเราก็ยินดีนะครับซึ่ง นอกจากจะมีสถานที่มีเลนจักรยานให้สามารถที่จะมาปั่นได้นะครับเราก็มีบ้านพักมีร้านอาหารที่จะสามารถรองรับท่านได้นะครับก็ขอให้ติดต่อประสานงานเข้ามาก่อนนะครับถ้าในช่วงที่ไม่มีกิจกรรมอะไรของเรานะครับประชาชนทั่วไปก็สามารถมาใช้บริการได้ตามปกตินะครับครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับเรามีสถานที่ที่สวยงามนะครับให้ท่านมาเยี่ยมชมหลายจุดด้วยกันครับผมครับ